คุณแม่คนหนึ่งแซ่หวังค่ะเขาอยู่ที่เจิ้งโจวอยู่ที่เหอหนานนะคะ คือเขาร้องไห้หนักเลยถามว่าคุณแม่คนนี้ร้องไห้ทำไม
ครับ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับลูกของเขาค่ะ
ครับ
ลูกสาวเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม.1 ที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง จะกลับบ้านมาอาทิตย์ละครั้ง ปรากฏว่าคุณครูโทรมาบอกว่า ลูกไม่สนใจเล่าเรียนเลยค่ะ คุณแม่เล่นแต่มือถือ
อา
แล้วเอ๊ะทำไมน้องถึงมีเงินไปเติมเกมเยอะแยะเลย คุณแม่ช่วยมาดูแลเอาใจใส่น้องให้มากกว่านี้ได้ไหมคะ พอคุณแม่ได้รับข่าวสารแบบนี้จากคุณครูเนี่ยก็วิตกกังวลเรื่องของลูกไม่น้อยเลย แล้วก็เอะใจค่ะ ไปเช็คยอดเงินในบัญชีของตนเอง ปรากฏว่าคุณผู้ฟังคะเงินบัญชีที่มีอยู่คิดเป็นเงินไทยเนี่ย2,200,000 บาท
โอ้โฮ
แล้วปรากฏว่าเงินในบัญชีเหลืออยู่ 2 บาท ลูกสาวเนี่ยเหมือนใช้โทรศัพท์มือถือที่เชื่อมบัญชีกับธนาคารของคุณแม่
ครับ
ภายในเวลา 4 เดือน 2,200,000 บาท เหลือเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้น
อ๋อ